วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพงเทพ เพชรโสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ มอบหมายให้ นางสาวจันทนาสิริมัทุรส นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวพิยมล ไกรพินิจ นักวิชาการแรงงานชำนาญการและเจ้าหน้าที่ ร่วมกับสำนักงานคปภ.จังหวัดสมุทรปราการ เข้าเจรจาหาข้อยุติ ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง กรณีเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตรองเท้าอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมทั้งชี้แจงข้อกฎหมายให้ทั้งสองฝ่ายทราบ ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ จะติดตามสถานการณ์และดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป